สวัสดีน้องด้วยครับ กลับเข้าสู่การเล่นเกมของเราต่อวันนี้ อยู่กับเกม GTA ปลอมนะครับ อีกสักเกมหนึ่งเกมนี้มันเป็นอะไรที่ โอ้ขับได้ทะลุทั้งตึกทั้งแม่น้ำเลยทีเดียว ขับมานี่ไม่ต้องกลัวชนนะครับเล่นไปชนนี่หงุดหงิดนี่เกมนี้ไม่ต้องชนกันเลยนี่ครับทะลุได้เลย ต้นสนมันจะเยอะมากเลยแถวนี้ ขับไปชนบ้านก็ได้นี่โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูแมปกันสักหน่อยนะครับวันนี้มันมีอะไรเกมเนี่ย โอ้หีบศพใครวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูขอบแมปกันนะครับนี่มันจะมีอะไร โอ้โดดลงน้ำไปแล้ว ไปกันเลยครับโอ้ย มันมีในตัดข้างบนแล้วครับไม่รู้จะใช้ยังไงเนี่ย เราไม่ต้องใช้นะครับ โอ้รถแรงมากวิ่งได้เท่าไหร่นี่120แล้ว130 140โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ตกแมปไปแล้ว โอ้200กว่าแล้วนะครับเนี่ยโอ้มันแรงมาก มันจะแรงไปไหนเนี่ย400กว่าแล้วเนี่ย500ครับโอ้โหรถวิ่ง500นะครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะ เราจะโดดลงรถกันนะครับมันจะเป็นยังไง โอ้ความเร็วตอนนี้1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอ้โหมันจะแรงไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราลงรถกันเลยครับโอ้ อ้าวตกนรกแล้วกูรถไปแล้ว โอ้ข้างบนเป็นสวรรค์นะครับข้างล่างเป็นนรกนะครับโอ้ย ท่าหัวผมดูสิ นี่ไม่กลัวอะไรเลย ตกก็ไม่ตาย ออกไปบ้านกันดีกว่าเรา อ้าว อ้าว โฆษณาก็ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกมนี้ก็ ไม่เล่นนานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหน่อยว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าเกมนี้ แล้วก็เล่นทุกเกมแหละครับผมว่าถ้ามันไม่มีอะไรมากแล้วก็ดูที่มันแค่มันมีนะครับผมถ้าไม่มีอะไรน่าเล่นเราก็จะไม่เล่นนานนะครับ โอ้ไอ้นี่ขวางทางจริงเลยเนี่ยมันจอดอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย ขับมาแล้วรถ ขับมาดีๆแล้วรถลอยเฉย ไปดูไอ้นี่สิมันยืนทำอะไร เฮ้ยเพื่อนว่าไง เข้ารถกูไปได้ไงเนี่ย มีปัญหาอะไรไอ้คุณตำรวจ ฮะ ถอยที่มันมีเหตุอะไรอยู่นี่ ต้องมารับไอ้นี่หรือเปล่า เฮ้ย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 มึงจะฆ่ากู กูรู้ กูเคยเล่นมา กูจะเหยียบคอมึงเลย มึงมานี่ไอ้ส้ม นี่ อ้าวอ้าวอ้าวไม่เป็นไรอีก โอ้ชนไม่ตายนะมึงเนี่ย หยาบจัด มาดิ รถกับคนอะไรก็แข็งกว่ากัน เอาไม่ตายเฉยไอ้เนี่ย มึงต้องเจอลูกปืนกูซะแล้ว เฮ้ย มึงมาจะชนกูเลยเลยเฮ้ย มึงจะชนง่ายๆอย่างงี้ไม่ได้ กูยิงหัวแตกนะเว้ย เอาไม่ตายอีก ไอ้นี่ไม่ตายอีกหน้ามึงนี่โหดมากเลยไม่ตายเหรอเนี่ยฮะโอ้ตีลังกาใส่กูด้วย กูจะ กำปั้นใส่มึงแล้วนะทีเนี้ย เอาดิ เอาดิ เอาตีลังกาใส่กูตายซะไอ้ห่ามึงนี่ โอ้ เอาขอบคุณมากนะที่ช่วยจับโจรโอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลุงรีบเปลี่ยนยางบ้างเลยครับนี่ยางนี่จะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอยิงรถยางตำรวจปิดท้ายหน่อยนะครับ คุณตำรวจ ยิงหัวตำรวจหน่อยนะครับ โอ้นั่งไม่ดูอะไรของมึงเนี่ย โอ้แต่งชุดเหมือนกันเลยหน้าตาเหมือนกันด้วยเกมต้นตีนกากมากเลยเนี่ย อันนี้มันมีอะไรมันขับอยู่เนี่ยโอ้ยิงไม่เป็นไรนี่ปืนมึงไม่ต้องเอามานะเกมนี้ปืนมึงเนี่ย โคตร ช้าเลยเนี่ยยิงไม่ตายสักคนเลยเกมเนี้ย ขับอะไรของมึงลงมานี่ โอ้ทำหน้าทำตานะเอ้ามึงหายไปไหน <laughs> โอ้โหเปิดประตูนี่กระเด็นลงเลยเนี่ย ไม่ไหวแล้วเมืองนี้คนแบบ แปลกประหลาดมาก พิสดารสเปคแคมอะไร speed cam อะไรของมันเนี่ยโอ้จำกัดความเร็วเหรอ มันจำกัดอะไรแถวนี้รถยังวิ่งไม่ถึง100เลยเนี่ย เฮ้ยหลีกทางสิเว้ย มีอะไรวะแถวเนี้ยมีอะไรแดกบ้าง สาวๆก็ไม่มีให้ดูเลยเนี่ยแถวเนี้ย โอ้ตรงนั้นมันมีอะไรเนี่ยเราไปดูหน่อยหลังคาเหลืองๆเนี่ย ตึกรางบ้านช่องขับทะลุเหมือนเดิมนะครับเกมนี้โอ้โหโหดมาก ไปไปเอ้ยมึงลอยมาแต่ไหนรถเนี่ย โอ้บ้านหลังนี้ติดโซลาร์เซลล์ด้วยเหรอเนี่ย เอ้า กูโดนถ่ายรูปเลยเหรอเนี่ย ตำรวจจะจับไหมเมื่อกี้เนี่ย สำหรับแบบนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นถังน้ำมันหรือเปล่าชนไประเบิดโอ้ไม่ระเบิด สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเอา น้ำทำไมมัน น้ำตื้นเหรอตรงนี้ โอ้น้ำตื้นน้ำลึก ตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับติดตามไปด้วยเราเจอกันใหม่เกมหน้าครับบ๊ายบาย